สวัสดีครับ และรถที่ผมจะทดสอบเป็นคันที่ สาม ในวันนี้นั่นก็คือ Kawasaki ZX-4R นะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside
สำหรับเจ้า Kawasaki ZX-4R นะครับ ผมเคยได้มีโอกาสไปขี่ที่งานเปิดตัวของมันนะครับ ตอนนั้นได้ขี่ในสนามที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตอีกคันที่ขี่มันและก็ขี่สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX-4R คันนี้
your head. They'll tell you what to do.
โอเคครับ ตอนนี้มาแชลออกนำไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาทดสอบรถกันแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพี่มิวนะครับ ตอนนี้ได้ลองขี่ Meguro K3 นะครับ
In life instead of everything you know that you could get.
ความรู้สึกแรกหลังจากขี่ออกมานะครับ บอกได้เลยครับว่าไม่ชินนะครับ เพราะว่าผมขี่รถทัวริงนั่งหลังตรงขี่มาตลอดนะครับ มาเจอรถที่หมอบๆแบบนี้ บอกได้เลยครับว่าไปไม่เป็นนะครับ ช่วงแรกๆแบบนี้
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
มาดูสเปคตัวรถของเจ้า Kawasaki ZX-4R กันนะครับ ZX-4R มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบจริง สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบ แรงบิด สามสิบเจ็ดจุดหก นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบ ระบบวาล์วแบบ ดี โอ เอช ซี สี่ วาล์วต่อสูบ กระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด คูณ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ต่อ หนึ่ง ระบบเกียร์ หก สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่ ล้อหน้ามีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด และล้อหลังมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด โช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับโชว่า เอส เอฟ เอฟ ขีด บี พี ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนหลัง สวิงอาร์มกระเดื่องและโช้คเดี่ยว ปรับ preload ได้ เบรกหน้า ดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร คาลิปเปอร์เบรก radial mount สี่ ลูกสูบ ระบบเบรก เอ บี เอส เบรกหลัง ดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร คาลิปเปอร์เบรก หนึ่ง ลูกสูบ ระบบเบรก เอ บี เอส ความสูงของเบาะ แปดร้อย มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง สิบห้า ลิตร เทคโนโลยีของตัวรถมาพร้อมกับระบบ Assist and Slipper Clutch ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าจอสี ที เอฟ ที เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ ระบบไฟ แอล อี ดี เต็มระบบ ระบบคันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ สี่ โหมด ระบบ Traction Control ก็ถือว่าเจ้า Kawasaki Ninja ZX-4R นี่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ขนาดกำลังเครื่องยนต์ที่กำลังพอดีสามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ ใครชอบสายสปอร์ตหมอบๆ แต่ไม่ได้อยากได้รถที่ใหญ่จนเกินไป ZX-4R ก็คงเป็นอีกหนึ่งคำตอบครับ
My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push
มาเจอรถติดตรงแยกไฟแดงตรงนี้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแทรกแล้วก็แซงพี่มิวขึ้นไปข้างหน้าหน่อยนะครับ อยากจะลองทางตรงข้างหน้าครับ กับรถสี่สูบเรียงแบบนี้ สำหรับอัตราเร่งและความเร็วก็จะตามภาพที่ผมแคปมาจากช่อง โอไรแมกซีน นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ top speed ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ
Yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time,
โอเคครับ พ้นโค้งตรงนี้มา เดี๋ยวผมจะขอลองพละกำลังของเจ้าสี่สูบเรียง สี่ร้อยซีซี คันนี้หน่อยนะครับ
Just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
เนื่องจากมาเชลจอดรอขบวนข้างหลังนะครับ ทำให้ผมบิดมาได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่า กำลังสนุกครับ แล้วก็ผมก็กลัวว่าหลังจากเนินจะมีรถจอดอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแยกไฟแดงตรงนี้ ผมก็เลยขี่ได้ประมาณนั้นก่อนนะครับ แต่ก็ถือว่า โคตรสนุกแล้วก็เร้าใจครับ ยิ่งเสียงสี่สูบตอนลากรอบนี่เสียงหวานเจี๊ยบครับ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ก็อย่างว่านะครับ รถเป็นรถสี่สูบเรียงนะครับ แล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ก็ประมาณ สี่ร้อยซีซี นะครับ พละกำลังก็อาจจะมาในรอบที่สูงมากหน่อยนะครับ ก็ถือว่าทดแทนมาด้วยเสียงที่หวานแล้วก็บาดใจมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขนาดกำลังดีนะครับ ผมว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ขี่สนุกนะครับเนี่ยรถคันนี้ นี่ถ้าเงินเหลือๆก็อยากจะซื้อไว้ฟังเสียงหวานๆสักคันนะครับเนี่ยกับ Ninja ZX-4R คันนี้ครับ พอดีว่าด้านหลังมีรถบรรทุกนะครับ เขาจะยูเทิร์นทำให้รถมันติดยาวแล้วก็ขบวนจะตามกันไม่ทันนะครับ เจ้าหน้าที่ของ Kawasaki นะครับ มาเชลก็เลยให้ขี่รอบเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเอารถมาคืนแล้วครับ ใจจริงนี่อยากไปอีกสักรอบนะครับ อยากจะลองทางตรงอีกทีนึง แม่อดลองเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแค่นี้ก็ได้ลองสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะครั้งที่แล้วขี่ในสนาม ทางตรงอาจจะไม่ยาว โค้งจะเยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่สนุกทั้งสนามและถนนครับ ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ Kawasaki ทุกสาขานะครับ สำหรับราคาเต็มของเจ้า Kawasaki Ninja ZX-4R คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อสอบถามโชว์รูมใกล้บ้านดูนะครับ ขี่มันมากครับบอกเลย
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they
และมอเตอร์ไซค์ที่พี่มิวทดสอบเป็นคันที่สามของวันนี้นั่นก็คือ Kawasaki Meguro K3 ครับ มาดูลีลาการขับขี่ของพี่มิวกันครับ
compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am
ตอนนี้มาเชลก็โบกมือให้ทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ เรากำลังจะออกถนนไป TestRide กันนะครับ
I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I
สำหรับมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าทาง Kawasaki พิถีพิถันใส่ใจกับรายละเอียดในหลายๆจุดของ Meguro K3 เพื่อเอาใจแฟนพันธุ์แท้ทำให้ เค สาม มีจุดความพิเศษพรีเมียมยิ่งกว่า w แปดร้อย รุ่นธรรมดานะครับ โดยจุดเด่นที่สุดก็คือถังน้ำมันทำสีโครเมียมพิเศษสะท้อนแสงแวววาวดั่งกระจก และมีการเคลือบสีเป็นพิเศษป้องกันรอยขีดข่วน ตัวโลโก้ Meguro ทำจากอลูมิเนียมขึ้นรูปสามมิติ และใช้ช่างชาวญี่ปุ่นลงสีด้วยมือชิ้นต่อชิ้น อย่างที่หาไม่ได้ในรถรุ่นอื่นๆนะครับ ทำให้มีคุณค่าแก่การสะสมยิ่งนักครับ มาดูในส่วนของสเปคตัวรถของ Kawasaki Meguro K3 กันนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแบบลูกสูบคู่แบบวางตั้ง สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาดความจุ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี แบบ Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว กระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ แปดสิบสาม มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด แปดจุดสี่ ต่อ หนึ่ง มีทั้งหมด ห้า เกียร์ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ยางหน้ามีขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบเก้า เป็นล้อซี่แบบใช้ยางใน ยางหลังขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบแปด ล้อซี่ลวดแบบใช้ยางใน ความสูงของเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ถังน้ำมันขนาดความจุ สิบห้า ลิตร ระบบเบรกด้านหน้าดิสเบรกเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ลูกสูบคู่ ระบบเบรกหลัง ดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ลูกสูบคู่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนหลังโช้คคู่พร้อมสปริงสามารถปรับ preload ได้ ก็เรียกได้ว่ารถรุ่นนี้นี่ขายความคลาสสิกแล้วก็ความ limited นะครับ เพราะว่าเป็นตัว Meguro ด้วยนะครับ แบบว่าถ้าขี่ไปบนท้องถนนก็ต้องมีคนแอบมองแน่ๆครับ รถรุ่นนี้มันสวยจริงๆ สำหรับเสียงของเครื่องยนต์ก็ถือว่าเพราะและก็เร้าใจมากนะครับ ถึงจะเป็นลูกสูบคู่ แต่ว่าทำมุมองศาการจุดระเบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทำให้เสียงที่ออกมามันถี่แล้วก็ดูก้องกังวานนะครับ
See your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside
เราก็มาติดไฟแดงกันอยู่ที่แยกนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าพ้นแยกนี้ไปเราก็จะเจอทางตรงให้เราได้ทดสอบอัตราเร่งและความแรงของรถกันนิดหน่อยนะครับ
Is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
อ่ะตอนนี้ก็มีรุ่นน้องอย่าง Meguro S1 มาจอดข้างๆด้วยนะครับเนี่ย สวยกันทั้งคู่เลยนะครับ คันนั้นก็สวยแบบคลาสสิก ขนาดไซส์เล็กๆกำลังดีนะครับ ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วเราก็ออกเดินทางตามมาเชลกันต่อครับ
I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head.
เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งแล้วก็ความแรงของรถกันนะครับ เราจะบิดทดสอบทางตรงกันตรงนี้นิดหน่อยนะครับ
Doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it.
เรียกได้ว่าบิดแป๊บเดียวความเร็วก็ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ทำอัตราเร่งได้ดีมากๆครับ
Look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
สำหรับการขับขี่เจ้า Meguro K3 คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เบาะไม่ค่อยสูงนะครับ ทำให้คนที่ตัวไม่สูงมากสามารถขี่ได้อย่างสบายๆนะครับ อย่างพี่มิวที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็วางเท้าแล้วก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ
Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my
ก็ถือได้ว่าเจ้า Kawasaki Meguro K3 นะครับ เป็นรถคลาสสิกที่ให้เสียงที่เร้าใจแล้วก็ขับขี่อย่างเมามันมากเลยนะครับ ก็ใครใจรักคลาสสิกและอยากได้ ซี ซี ใหญ่ๆ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีความ limited ในตัวด้วยนะครับสำหรับเจ้า Meguro K3 คันนี้ครับ
Bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be
รอบนี้มาแชลของเราให้ขี่รอบเดียวนะครับ ก็อดไปวนเล่นอีกรอบกันเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็ต้องขี่รถไปคืน ให้กับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ Kawasaki กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้าตัว Meguro K3 คันนี้นะครับ ราคาที่ศูนย์จำหน่ายอยู่ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ Kawasaki นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมกันมาในคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และคลิปหน้า ผมจะลองรถคันไหน หรือไปทำอะไรต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ บอกใบ้ให้ว่าผมยังได้ทดสอบอีกหนึ่งคันนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ มีต่ออีกคลิปหนึ่ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ